ต้องบอกว่าค่าแรงต่างด้าวมันถูกแหละ คือค่าแรงขั้นต่ำก็มันก็คือถูกที่สุดแล้ว มันจะถูกกว่านี้ไปไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่มันไม่ได้ถูกจริงๆ คือต้นทุนที่แฝงที่อยู่ในการจ้างแรงงานต่างด้าว เอาต่างด้าวเข้ามาหนึ่งคนนะ ต้องมีล่ามแล้ววะไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ สมมติโอเค มองละไม่ได้มีแค่หนึ่งคนละ มีเป็นร้อยคนละ ต้องมีล่ามกี่คน ถึงจะครอบคลุม หรือต้องมีคนที่พูดไทยได้กี่คน แล้วคนที่พูดไทยได้ก็จ่ายเงินเพิ่มไหม ไม่พอไอ้100คนเนี้ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไร อยู่ดีเด็กเจ็บป่วย ก็ต้องเป็นเราที่ไปดูแล ต้องมีเรื่องประสานกับประกันสังคมหลังจากนั้นนายจ้างก็ต้องเป็นตัวกลางช่วยประสานให้ เพราะนายจ้างมีต้นทุนแฝงพวกนี้อยู่เยอะพอสมควร ถ้าเป็นคนไทยอ่ะถ้าไม่ได้เกิดขึ้นในงานอ่ะนายจ้างไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปสนใจเลย เขาต้องพาตัวเองไปหาหมอ ถ้าเป็นต่างด้าวเมื่อไหร่อะทำหมดเลย อันนี้คือเรื่องของความเป็นอยู่แล้วนะ เรื่องเอกสารอีกทุก ๆ ปีต้องมีการต่อ 90 วันต้องมีการทำเอกสารขาดอีกยิ่งซวยอีกฝ่ายบุคคลงานเยอะขึ้นฝ่ายบุคคลเดี๋ยวนี้ค่าแรงสูงมากจริง อันนี้คือต้นทุนแฝงการใช้แรงงานต่างด้าวต้องดูแลทุกอย่างจริงๆด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนต่างด้าวเขาอยู่ประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของเขา สมมติคนไทยต้องไปรับเงินกับประกันสังคมอ่ะเขาก็ไปเองได้เลยไอ้ต่างด้าวนี่ไปเองไม่ได้ต่างด้าวมันก็ต้องมีคนพาไปเห็นปะความยุ่งยากมันไม่ใช่ว่าเขาจ้างเพราะว่ามันถูก แต่เพราะว่ามันคุ้มค่า คุ้มเพราะอะไร turnover rate มันต่ำเขาก็ทำอยู่ยาว คนไทยบางทีออกไปก็คือกลับไปนอนบ้านอะแต่ต่างด้าวออกไปก็ต้องกลับไปประเทศไงเขาเลยไม่อยากออก ยิ่งตอนโควิดลูกค้าเล่าให้ฟังเลยนำเข้าแรงงานต่างด้าวไม่ได้เขาหาคนไทยได้ 300 คน เดือนเดียวเหลือ 30 ก็คิดดูแล้วกันขนาดโควิดอ่ะยังไม่อยู่เลย